เราต้องการที่ตอนนี้ผมอยู่กับเกม Final Fantasy 2นะไอ้ Final Fantasy 1 4ในที่ 2 ตอนเที่ยงคืนแบตเตอรี่101นะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเริ่มกันเลย อย่างแรกที่เราเริ่มคลิปเราต้อง ยืดเส้นยืดสายหน่อย ซ้ายขวาบนล่างแล้วก็หน้าหลัง โอเค ทุกคลิปเราต้องมาออกกำลังกายก่อนครับ คนกายก็พูดมาก
Hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two,
ยังไม่มีอะไรมาครับ
congrats.
ก็มีโค
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
ล่าเหมือนเดิมกับ มอนิเตอร์ เล็กๆนะครับ ผมเชื่อเลยว่าจะไม่เป็นอีก แน่นอนครับกับ
It might be a good idea to peek those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
การที่ผมตกใจ เหมือนคลิปที่แล้ว โอเค ตี 1 แล้วทำไมมันเร็วจังวะ
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
นั่น พี่จัง
I also want to emphasize the importance of using your door lights.
เราต้องดูช้างชิกกี้ด้วย
There are blind spots in your camera view,
ยัง 100% อยู่ครับ
and those blind spots happen to be right outside your doors. So
ยังไม่มีอะไร เกิดขึ้น
if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light.
ถ้า คนมันไม่จำเป็น
You might only have a few seconds to react. Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
ตี 2 มากัน2ตัวเลย
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
อยากเป็นจอห์นซีน่าว่ะใจ กระทืบบอนนี่แม่ม
I guess he doesn't like being watched.
พูดถึงจอห์นซีน่าทุกคนหนีไปหมดเลย
I don't know.
<laughs> เฮ้ย
Anyway,
ถ้าเป็นจริงอะ
I'm sure you have everything under control.
ไปไกลละ ผมว่านะ ถ้าเปิดกล้องได้มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย จะได้รู้ไงว่าเฟรดดี้อะไรจะมาเมื่อไหร่ฮะ ช่วงเวลานี้ผมบอกเลยนะโคตรเบื่อ เล่นเฟซรอยังได้เลยตอนเนี้ย ตอนนี้แบตเหลือ 80 แล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่มีตัวอะไรออกมาเลย เฮ้ย ไปละ พวกบอนนี่ชิก้าก็มากันหน่อยได้นะไหมครับ ตอนนี้ผมเบื่อ เย้แบตเหลือ 70 แล้ว ยังไม่รู้เลยจะตายเมื่อไหร่ ตี 3 นี่ก็ตี 3แล้วนะครับ ก็ดูโค้กไป แล้วก็ดู โอ้ยชิก้า มากันครบตระกูลเลย นั่น ชิปหาย แบตเหลือ 60ไปละ 50% เอ้ย ทำไมในนี้มันจะตายเร็วจังวะ 50% ละ อันนี้ตี 4ละ ฟ็อกซี่จะยังไม่มานะจ๊ะ นี่ night 2อยู่มันจะยังไม่มาอย่างแน่นอน ต้องเปิดดูเงานั่นจริงด้วย แบตเตอรี่เหลือ40ตอนนี้ยังตี 4อยู่นะครับ โอ้ยตี 5แล้ว ทำไมชิก้ามาเร็วจังยังไม่ไป เปิดด้านนี้ไปยัง ไปแล้ว ไปละไปละ ไปยัง อ่ะ โอ้ยจับจับจับ